สวัสดีครับ คลิปวิดีโอที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นเตาเผาขยะนะครับขนาดท่อเผาไหม้หนึ่งร้อยลิตร นะครับตัวเตานะครับทำจากสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับทั้งท่อเผาไหม้นะครับทั้งเสื้อนอกแล้วก็ฝาบนฝาล่าง นะครับใช้ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรทั้งหมดนะครับ ขยะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่ให้เผาอยู่ตอนนี้นะครับเป็นขยะถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติก นะครับจะสังเกตเห็นว่าเปลวไฟจะออกเป็นลักษณะของเปลวแก๊สใสนะครับเป็นสีส้มสีเหลืองใสนะครับไร้กลิ่นไร้ควันนะครับ ซึ่ง การเผาไหม้โดยระบบแก๊สชีวมวลเนี่ยนะครับแล้วขยะมีความชื้นประกอบอยู่ด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะได้แก๊สไฮโดรเจนผสมมาด้วยนะครับซึ่งทำให้การเผาไหม้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ ถังเผาขยะหรือว่าเตาเผาขยะตัวนี้นะครับก็จะเหมาะ ทั้ง สำหรับ อุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับระดับหมู่บ้านนะครับ เอส เอ็ม อี นะครับหรือไม่ก็ในฟาร์มนะครับในฟาร์มปศุสัตว์ ต่างๆนะครับที่มีขยะนะครับทั้งขยะติดเชื้อขยะแห้งขยะเปียก นะครับได้ทั้งหมด นะครับแต่ถ้าสำหรับในครัวเรือนก็จะขนาดใหญ่ไปนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับในครัวเรือนจะมีขนาดยี่สิบห้าลิตรนะครับขนาดยี่สิบห้าลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับค่าส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนสำหรับขนาดยี่สิบห้าลิตรเนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทค่าส่งห้าร้อยนะครับ
ที่ต้องโทษคราวนั้นก็มาเกิดเหตุอีกในปีหกสาม ซึ่งพ่อของนาย
เป็นเตาเผาขยะที่เผาไหม้โดยระบบแก๊สชีวมวลนะครับแล้วก็เป็นการเผาไหม้ที่แบบ สะอาดหมดจดมากนะครับ ใส่ขยะเต็มเนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการเผาไหม้อยู่ที่ประมาณประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับจึงจะหมดนะครับจึงจะหมดนะครับเพราะว่าจะใช้หลักการเผาไหม้แบบช้าๆนะครับเพื่อให้การเผาไหม้เนี่ยมีประสิทธิภาพ นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการประสาน
เพื่อนๆที่สนใจนะครับเตารุ่นนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ ผมนะครับลุงหน่องนะครับลุงหน่องเตาชีวมวลนะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสองสาม แปดศูนย์สองหก นะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองสามแปดศูนย์สองหก หรือดูได้ที่ใต้คลิปได้นะครับ
ที่จังหวัดสงขลาคือผู้ชายคนนี้เขาอายุห้าสิบสี่ปีได้แล้วนะคะเขาก็เข้าคุกเข้าเรือนจำมาแล้วเนี่ยสองรอบรวมทั้งหมดติดอยู่ในเรือนจำมายี่สิบห้าปีทีนี้พอออกจากเรือนจำมาได้หนึ่งปีถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ด กลับมาก่อเหตุซ้ำไปค้ายาเสพติดอีกคุณผู้ชมคะสุดท้ายโดนรวบตัวกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งนะคะ
เตาเผาขยะนะครับ ตัวนี้เป็นเตาเผาขยะขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ขยะที่จะเผานี้เป็นพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติก นะครับ ซึ่งถุงพลาสติกเนี่ยถ้าเมื่อละลายแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเป็นน้ำพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำพลาสติกเนี่ย ไหลลงใต้ตะแกรงนะครับ ก็ภายในก็คือจะใส่ถ่านป่นนะครับ ใส่ถ่านป่น รองก้นตะแกรงไว้ก่อนนะครับรองก้นเตาไว้ก่อนสูงประมาณหนึ่งคืบนะครับ ถ่านป่นแบบนี้ครับเป็นถ่านป่นเปียกน้ำนะครับก็คือถ่านป่นที่รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใส่ลงไป นะครับถามว่าทำไมต้องต้องรดน้ำที่ถ่านให้ชุ่ม ก็คือเพื่อป้องกันถ่านเนี่ยเผาไหม้เร็วเกินไปนะครับแล้วก็ช่วยความชื้นก็คือจะช่วยในการคายแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย มาร่วมกับการเผาไหม้แก๊ส ของ gasifier ด้วยนะครับหรือว่าแก๊สชีวมวลด้วย นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาถุงพลาสติกนะครับยัดยัด ลงไปให้เต็มนะครับ ลงไปให้เต็มแล้วก็จะจุดด้านบนนะครับ ขออนุญาตยัดถุงพลาสติกก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ครับก็ตอนนี้ได้ทำการใส่ถุงพลาสติกไปแล้วนะครับจนจนเต็มนะครับก็ยัดไปแน่นพอสมควรนะครับถุงพลาสติกก็จะมีทั้งเปียกและทั้งที่ชื้นแล้วก็แห้งเราก็เลือกแบบที่ชื้นๆไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ด้านล่างแล้วก็ด้านที่ส่วนที่แห้งเนี่ยเอาไว้ด้านบนเพื่อจะได้จุดติดง่ายนะครับแล้วเราก็จะจุดด้วย กระดาษหรือฟืนนะครับด้านบน นะครับ ก็หลังจากที่ใส่พลาสติกเต็มไปแล้วนะครับก็จุดด้านบนด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำมันพืชนะครับ อันนี้ผมใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำมันพืชจุดด้านบนนะครับทีนี้ก็คือรอให้ติดหน้าติดจนเต็มหน้าเตาอย่างเดียวแล้วครับพอติดเต็มหน้าเตาแล้วก็จะออกเป็นแก๊ส นะครับตอนนี้จะลุกแบบการเผาไหม้ปกติไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มติดมากขึ้นแล้วนะครับแต่ยังยังไม่เต็มที่ นะครับเปลวไฟจะไม่แรงมากครับเพราะว่าเขาจะเผาไหม้จากด้านบนลงไปลามไปหาด้านล่างนะครับไม่ไม่ได้เผาไหม้ทีเดียวพร้อมกันทั้งหมด นะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการเรียกว่าจุดบนนะครับจุดบนก็คือเป็นหลักการของการจุดเตาชีวมวล นะครับ ความร้อนจากด้านบนเนี่ยก็คือจะอบ ขยะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยให้แห้งแล้วก็คายแก๊สไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ แก๊สก็จะไหลวนตามกลไกของเตาที่เจาะไว้นะครับออกมามาเผาไหม้ด้านบนปากปล่อง นะครับ สังเกตดูนะครับว่านะครับเนี่ยจะเป็นแก๊สที่พุ่งออกมาจากรูด้านข้าง นะครับ ยังแก๊สยังออกอยู่ประมาณประมาณ พื้นที่สองในสามนะครับอีกอีกด้านหนึ่งยังไม่ออกนะครับก็คือการเผาไหม้ยังยังไม่เต็มหน้าเตา นะครับต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ ไฟลุกเต็มหน้าเตาแล้วนะครับแก๊สออกโดยรอบนะครับความแรงจะแรงไม่มากครับจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าจะเป็นการเผาไหม้แบบช้าๆนะครับเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้มีมีควัน นะครับใส่ขยะเต็มนี่นะครับกว่าจะเผาไหม้หมดก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับจะเป็นการเผาไหม้แบบช้าๆเผาไหม้แบบสะอาดหมดจด